ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่นี่ช่องวันวานอินดี้ฟาร์มค่ะคอนเซปต์ของช่องก้าวตามรอยพ่ออยู่แบบวิถีพอเพียง พึ่งตนเองแบบยั่งยืนค่ะค่ะเมื่อนี้วันว่านก็จะได้พามาปลูกผักกันจองในนาข้าวกันนะคะหลังจากเฮาเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เฮาบ่ต้องปล่อยพื้นที่นาข้าวนะให้มันว่างเปล่านะคะเพื่อมาสร้างประโยชน์และสร้างรายได้ค่ะเฮามาปลูกผักกันจองกันนะคะค่ะก่อนอื่นเฮาไปเก็บผักกันจองเพื่อว่าเอามาเตรียมในการปลูกกันเลยนะคะค่ะตามวันว่าน ไปเก็บผักกันจองกันเลยนะคะ ค่ะนี่ก็คือแปลงผักกันจองที่วันว่านปลูกไว้นะคะ แปลงนี้ต้นใหญ่ละค่ะพร้อมเก็บขายละค่ะ แล้วมาแปลงนี้นะคะ ค่ะ แปลงนี้วันว่านเพาะไว้ค่ะเพื่อว่าจะได้ขยายปลูกต่อไปค่ะ ค่ะเข้ามาเริ่มเก็บกันเลยนะคะ ค่ะคัดต้นแบบนี้ค่ะเพื่อเอาไปปลูกนะคะ คัดต้นที่สมบูรณ์ที่สุดค่ะ ค่ะเก็บต้นผักกันจองแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยววันๆจะพาไปปลูกกันเลยนะคะ ค่ะหลังจากเราเก็บผักกันจองกันแล้วนะคะ วันว่านก็จะพามาเบิงหน้านะคะที่วันว่านจะพามาปลูกผักกันจองนะคะ ค่ะ หน้างานนี้ค่ะ จะมีความชุ่มชื้น แล้วก็เก็บน้ำเกือบได้ตลอดทั้งปีนะคะวันว่านก็เลยมีแผนว่าวันว่านจะปลูกผักกันจองเพื่อสร้างรายได้ในพื้นที่ว่างเปล่าตรงนี้นะคะ ค่ะ เข้ามาปลูกผักกันจองกันเลยนะคะเพราะว่าวันว่านได้เตรียมผักกันจองไว้แล้วค่ะ ปลูกผักกันจองก็คือดำนาเฮาเนี่ยแล้วนะคะ อาจจะปลูกเป็นแถวหรือจะปลูกซับวางกันได้นะคะ ค่ะเดี๋ยววันว่านจะพาปลูกค่ะ ดำคือดำหน้านี่ค่ะ ดำเป็นต้นเป็นต้นเลยค่ะ บ่โดนค่ะก็จะได้เก็บผลผลิต เพราะว่าผักกันจองเพิ่นใหญ่ไวค่ะ คันเพิ่นได้อยู่น้ำน้ำบ่ขาดแล้วเพิ่นใหญ่ไวค่ะ ปลูกไว้สัก ประมาณสักบ่ถึงเดือนค่ะ ก็ได้เก็บดอกแล้วค่ะ เก็บดอกไปขายแล้วก็เก็บยอดอ่อนไปขายนะคะ เพื่อสร้างรายได้ ในพื้นที่ที่ว่าว่างเปล่านะคะ กับสิบบาทกับประมาณสัก สิบห้าดอกสิบห้ายอดนี่ค่ะ มัดละสิบบาทก็มีอยู่สิบห้ายอดค่ะ ที่วันว่านเคยเอาไปขายนะคะ ดำก็ดำความลึก กับประมาณ ความลึกของนี่ก็ดำลงประมาณสัก นิ้วครึ่งก็ได้ค่ะ เพราะว่าให้เพิ่นอยู่นะคะ ขันเท่าดำตื่นเพิ่นก็จะลอยขึ้นค่ะ อันนี้วันวันว่านสิบ่ไถนะคะ เพราะว่า เฮาลดต้นทุนค่ะ และอีกอย่างหนึ่ง วันว่านก็จะให้แบบว่า ต้นเฟืองต้นเขาที่เฮาเกี่ยวออกนี่ให้เพิ่น ให้เพิ่นเน่าเพิ่นเปื่อยไปในน้ำด้วยค่ะ เพื่อว่าเป็นปุ๋ยอีกเทื่อนึงนะคะ วันว่างก็จะใส่เวลาให้เป็นประโยชน์นะคะ ช่วงเช้าวันว่างก็จะเฮ็ดงาน ช่วงสายประมาณหาโมงถึงเที่ยงวันว่างก็จะออกตลาดนัดเพื่อว่าไปขายผักขายผัดไทย นะคะ ค่ะ วิธีอยู่แบบวิถีพอเพียงของวันว่านนะคะ วันว่านสิคิดเฮ็ดในสิ่งที่ว่า เออวันว่านเริ่มจากสิ่งที่มีที่ว่า บ่ได้ไปลงทุนอีหยังมากมายค่ะ เพราะว่าเฮาอยู่แบบวิถีพอเพียงเฮาอยู่แบบเพิงตนเองค่ะ แล้วก็เฮาบ่ได้ไปว่าไปหวังร่ำรวยอีหยังมากมาย ขอแต่ว่าเฮาอยู่ได้แล้วเฮามีรายได้แล้วเฮาอยู่ อยู่รอดนะคะ คันเฮาคิดว่า เฮาลงทุนด้วยเงินไปหลายๆล่ะ ผลกำไรตามมาเฮาบ่ได้ดัง ความตั้งใจของเฮาเฮาก็จะรู้สึกว่า เออ เฮาเสียใจนะคะที่ว่าเฮาลงทุนไปแล้วเฮาบ่ได้หยังกลับมาแต่นี่คือว่าเฮาลงทุนแบบ เริ่มต้นจากสิ่งที่บ่มีนะคะ เฮาก็ได้กินได้ใช้ได้ขายแน่แล้วก็บ่มีการ ขาดทุนนะคะ ค่ะคันเว้าเรื่องว่าขาดทุนมันก็คือกำไรของเฮาค่ะเพราะว่าเฮาได้แบ่งปันให้เพื่อนบ้านกินให้พี่ให้น้องเฮากินนั่นก็คือกำไรของเฮาค่ะ ค่ะท่านผู้ชมวันว่างก็ได้ปลูกผักกันจองไปแล้วนะคะส่วนหนึ่งค่ะอาจสิบ่ทันแล้วนะคะ ค่ะ ตอนแรกวันว่านคิดว่าจะปลูกผักบุ้งแก้วค่ะแต่มาคิดอีกเทื่อนึง เฮาปลูกในสิ่งที่เฮามี แล้วก็เฮาก็บ่ต้องไปซื้อพันธุ์เขานะคะเพราะว่าคันแม่นวันว่านปลูกผักบุ้งแก้ววันว่านต้องไปซื้อพันธุ์เขา แล้วก็อาจจะเป็น เงินบ่หลายดอกค่ะแต่เฮาก็ต้องลงทุนนะคะ แต่วันว่านคิดว่าเฮาเริ่มจากสิ่งที่เฮามีแล้วก็มันสร้างรายได้ให้เฮาแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ ค่ะท่านผู้ชมวิถีของวันว่าน ตื่นเช้ามาวันว่านก็จะลงแปลงผักหรือว่าแปลงสวนเกษตรของวันว่านนะคะเพราะว่าวันว่านจะมีเวลาในช่วงเช้าในการดูแลผักพืชผักของวันว่านหรือว่าการปลูกผักหรือว่า เออการใช้ชีวิตอยู่ในสวนของวันว่านนะคะจะมีเวลาอยู่ในสวนน่ะประมาณ ยามเช้าตีห้าถึงห้าโมงเช้านะคะ เพราะว่าช่วงห้าโมงเช้าถึงเที่ยงวันว่านก็จะไปขายผัดไทยค่ะ อาชีพเสริมของของวันว่านก็คือการขายผัดไทยค่ะ แล้วก็บางมื้อวันว่านก็เก็บผัก ไปเสริมเสริมขายน้ำผัดไทยน้ำนะคะ ค่ะวันว่านก็จะใช้ใส่ชีวิตแบบนี้ทุกมื้อค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีของว่านที่วันว่านใส่ชีวิตแบบมีความสุขค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเป็นจังไดคะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังในวิถีเพิงตนวิถีพ่อเพียงของหมอบ้านแล้วนะคะ ค่ะอาจจะเป็นแนวทางหรือว่าการต่อยอดได้บ่คะค่ะมื้อนี้วันว่านกับมีแค่นี้นะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่ให้กำลังใจวันว่านนะคะคันมากคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดแชร์ให้วันว่านเนี่ยนะคะคันว่าอยากพลาดคลิปหน้าก็กดกระดิ่งให้วันว่านเนี่ยนะคะ อาจจะมีคอนเทนต์ดีๆ ที่ว่ามานำเสนอให้ผู้รับชมรับฟังได้เออต่อไปอีกนะคะ ค่ะเมื่อในวันว่านกับมีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ